ตามข้าไป นำพาข้าไป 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 ด่วน ไป นำพาข้าไป ตามพาข้าไป ตามข้าไป นำพาข้าไป ตามข้าไป นำพาข้าไป ด่วนข้าไป นำพาข้าไป ตามข้าไป นำพาข้าไป ตามพาข้าไป ตามพาข้า นำพาข้า ด่วน ตามพาข้า นำพาข้าไป นำพาข้า นำพาข้าไป นำพาข้า ตามพาข้าไป ตามพาข้า นำพาข้าไป ของครส ตามพาข้า ตามพาข้าไป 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 ตามพาข้า ตามพาข้าไป ตามพาข้า ตามพาข้าไป ตามพาข้า ด่วน ไป ต้องนำพาข้าไป ไป เจ้าอยู่ที่ใด ออกมา เจ้าจงออกมา นำพาข้าไป นำพาข้า นำพาข้าไป ออกมา ออกมา บอสเรียกมาใหม่
กินข้าวไหมฮะ